แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสานะครับไปติดตามข้อพิพาทระหว่างโรงโม่กับหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดนครราชสีมากันครับกรณีบริษัทโรงโม่ในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาร้องเรียนกรณีมีเจ้าหน้าที่ของรัฐทำการรื้อตัดรั้วประตูเหล็กเพื่อที่จะเปิดถนนของบริษัทเป็นถนนสาธารณะนะครับโดยอ้างว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนและร้องเรียนให้เปิดทางจนผู้บริหารโรงโม่ต้องยื่นหนังสือไปที่ปปช.เพื่อให้ตรวจสอบห้าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับมีทั้งในอำเภอเจ้าหน้าที่อบต.ไปจนถึงปปช.มีคำสั่งให้ตำรวจภูธรที่ปากช่องดำเนินการสอบสวนผู้บริหารโรงโม่มั่นใจในเอกสารหลักฐานการครอบครองที่ดินได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายและพร้อมชี้แจงกับทุกหน่วยงานครับ
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าชาวบ้านที่ร้องเรียนคือใครสรุปก็คือไม่มี
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ๆนักข่าวสามารถสอบถามลงพื้นที่ได้นะเราก็อยากรู้เหมือนกันแล้วตอนก่อนให้น้องไปถามที่ศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่า ก็บ่ายเบี่ยงอ่ะคือไม่เห็นมีรายชื่อมาให้เราเราดูได้สักทีแล้วตกลงใครกันแน่เนี่ยที่เดือดร้อนที่บอกว่าต้องเข้าไปข้างในผ่านทางนี้
อืม
อ้างว่าเป็นทางสาธารณะซึ่งไม่ใช่มันเป็นถนนส่วนบุคคลในการประกอบธุรกิจของเรา
ผู้บริหารโรงโม่ยืนยันนะครับว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมากว่า ห้าสิบ ปีไม่เคยมีความขัดแย้งกับหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่แต่ยอมรับว่าภายในบริษัทมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บ้างและที่ผ่านมาไม่เคยได้รับหนังสือจากหน่วยงานภาครัฐถึงปัญหาที่ว่านี้แต่กลับมีการตัดรื้อรั้วประตูบริษัทจนได้รับความเสียหายจึงต้องออกมาขอความเป็นธรรมครับ